ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า SRT Royal Blossom ของเราจะหยุดให้ท่านได้ชมทัศนียภาพบริเวณของสะพานไม้ถ้ำกระแสครับ เมื่อท่านลงจากขบวนรถแล้ว อยากให้ทุกท่านเดินกลับมาทางด้านตอนท้ายของขบวน เพื่อเข้าชมสะพานไม้และถ้ำกระแสนะครับ Ladies and gentlemen, in a few minutes, our train will stop at ถ้ำกระแส Viewpoint. After you get off the train, please turn to the back side of the train and walk toward the back side of the train. ถ้ำกระแส Cave located at the back side of the train.
ใน EP นี้ครับ พาไปแนะนำให้รู้จักกับ SRT Royal Blossom รถไฟท่องเที่ยวขบวนใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ จะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยจ้า
ต้อนรับทุกท่านสู่ Royal Blossom ขบวนรถท่องเที่ยวสุดหรูของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยที่วันนี้ขบวนรถของเราจะพาทุกท่านเดินทางสู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ โดยใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ผมขอให้ทุกท่านสุขสันต์กับการเดินทางและพักผ่อนสบายๆตลอดการเดินทางในวันนี้ครับ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board the Royal Blossom, our excursion train to Kanchanaburi today. The cruising time will be 4 hours and 30 minutes, 4 hours and 30 minutes. I'd like you to sit back, relax, and enjoy our service on board the excursion train. Thank you. ท่านผู้โดยสารครับขณะนี้ผมอยู่ที่รถคันที่ 5 ครับของ Royal Blossom ซึ่งรถคันนี้นะครับดูจากด้านหลังผมจะเป็นที่สำหรับชมวิวนะครับ ก็ท่านสามารถเดินมาซื้อกาแฟนะครับ ซึ่งเรามีเครื่องดื่มที่เป็น signature ของรถ Royal Blossom คันนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้ทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมากับ Royal Blossom ไม่จำเป็นว่าท่านต้องนั่งคันไหนหรือว่าซื้อตั๋วคันนี้ขึ้นมาครับ Ladies and gentlemen, right now we are on the fifth car of Royal Blossom. This one is the saloon car for everyone come to relax yourself, get some view and get some coffee or some drink. We have our signature drink, both hot and cold. Please come and enjoy in Royal Blossom.
สำหรับในรถคันที่ 5 ซึ่งเป็น Leisure Car นะครับ ก็สามารถมานั่งพักผ่อน relax แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มนะครับ เรามีเครื่องดื่มที่เป็น signature เมนูคอยจำหน่ายนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพี่หมีพาไปดู signature เมนูเรามีอะไรกันบ้าง มีอยู่ 4-5 เมนูนะครับ ทั้งเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็น ที่เป็นเมนูหลักของ Royal Blossom และยังมีเครื่องดื่มอีกมากมายนะครับ คอยให้บริการอยู่ที่คันนี้จ้า เรียกกันว่าเราขนคาเฟ่เคลื่อนที่มาเลย ส่วนด้านท้ายขบวน ถ้าตอนเที่ยวไปเนี่ยนะครับก็สามารถชมได้เต็มตา แต่ว่าตอนเที่ยวกลับเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนาะมีรถจักรวิ่งบังข้างหน้านิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ กระจกด้านข้างก็ยังมีที่ให้ได้เห็นวิวกันนะครับ สามารถมาเดินพักผ่อน relax ได้ สบายๆเลย This is a leisure car of Royal Blossom. You can relax yourself by traveling.
และตอนนี้ครับผมมาอยู่ในรถโดยสารนะครับของ Royal Blossom ซึ่งคันนี้เป็นรถ Passenger Car ครับที่จัดที่นั่งแบบ 2-2 นะครับ ก็คือทุกที่นั่งหันหน้าเข้าหากันคือถ้ามา 4 ท่านเนี่ยนะครับเป็น Family ได้เลยนะครับ ก็สามารถจะซื้อตั๋วแล้วก็เดินทางมากับเราได้นะครับ Ladies and gentlemen, right now I'm in the passenger car of Royal Blossom. You notice that we have like two and two seats face each other for the family to enjoy and then relax ourselves. We have some table and also we have some power outlet located under the table at each table. ซึ่งในเก้าอี้แต่ละตัวนะครับ จะมีโต๊ะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ใต้โต๊ะนี้นะครับ จะมี power outlet หรือว่าปลั๊กสำหรับชาร์จไฟกับให้เราทุกที่นั่งนะครับ
ประตูกั้นห้องโดยสารนะครับ เพียงแค่แตะเบาๆ ก็จะเปิดให้เราแล้วนะครับ แล้วก็จะมีชั้นวางของมีเก้าอี้แบบเดี่ยวๆนะครับ 1 คันจะมี 4 ที่เท่านั้นนะครับ เรียกกันว่าที่แบบ VIP seat ช่วงโปรโมชั่นราคาเท่ากับเก้าอี้ปกตินะแบบนี้นะครับ นั่งแบบ 2-2 นะครับ หันหน้าเข้าหากันนะครับ แน่นอนว่าขาไปนะครับ ถ้าท่านหันหน้าขากลับท่านก็ต้องหันหลังกลับนะจ๊ะนะฮะแต่ละคันสังเกตนะครับว่าจะมีสีที่แตกต่างกันไปคันเมื่อกี้สีแดง คันนี้จะออกเป็นสีเขียวนะครับ
ทุกคันคันละห้อง
ม่านสามารถเลื่อนขึ้นลงได้บังแดดได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวรถตกแต่งด้วยไม้สนซีด้าอย่างสวยงามเลย แต่ว่าด้านท้ายของตู้แต่ละคันนะครับ จะมีเคาน์เตอร์บาร์ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ขายที่นั่งนะ ใครก็สามารถมา relax ได้ Let's see the interior of the Royal Blossom. They have different color of the seat. Yes, we have four seats facing to each other. The back side will be the counter bar that everyone can go and relax yourself if you don't want to face somebody at all the time. And also this is a vacuum style toilet located in every car. ห้องสุขภัณฑ์นะครับ มีให้บริการอยู่ที่ทุกคันเลยนะครับ สามารถใช้บริการได้เป็นแบบสุญญากาศถังเก็บนะ ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าข้อจำกัดของที่นั่ง Royal Blossom คือไม่สามารถหมุนได้แล้วก็ไม่สามารถเอนได้นะจ๊ะ There's no reclining or no rotation on the seat on board Royal Blossom. I come and show about my workplace where I narrate everything where I travel on board.
ห้องทำงานเล็กๆของหมีโดนัท ห้องทำงาน
ใน Royal Blossom นะครับ นอกจากที่นั่งที่นั่ง 4 ที่แล้วนะครับ ยังมีที่นั่งแบบที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือที่นั่งแบบเดี่ยวนะครับ ท่านใดที่มาคนเดียวสามารถเลือกเป็น VIP seat ซึ่งแต่ละคันมีด้วยกัน 4 ที่นั่งนะครับ ก็สามารถจะนั่งแล้วก็ชมวิวด้านนอกได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากหันหน้าหาขบวนรถเราก็หมุนเข้ามาแล้วก็นั่งชมวิวได้ตรงนี้ได้เลย Ladies and gentlemen, I on the VIP part of the passenger car, the seat you face to see the scenery along the railway line. But if you feel headache for sit on the sidewalk, you can relax and then turn your seat and sit on the Face of the direction that the train's going.
บริเวณทางขึ้นลงของ Royal Blossom นะครับ จะมีปุ่มเปิดประตูให้เลือกซึ่งแต่ละประตูเนี่ยสามารถจะ control ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะมีประตูที่มีบันไดลงมานะครับ ประตูที่แบบเปิดสำหรับชานชาลาสูง แล้วก็อันนี้คือปุ่มปิดประตูนะครับ โดยที่ระหว่างวิ่งเนี่ยนะครับ รถถูกออกแบบไว้ว่าให้ประตูปิดตลอดเวลานะครับ เราไม่สามารถเปิดประตูวิ่งได้
และนี่ก็คือ Royal Blossom ครับขบวนรถท่องเที่ยวสุดหรูของการรถไฟประเทศไทย แล้วมาเจอกันบนขบวนรถนะครับ And here's the Royal Blossom, the luxury excursion train of SRT. Come and enjoy me on board the excursion Royal Blossom. SRT Royal Blossom พร้อมแล้วครับที่ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศ ประเดิมทริปแรกสิงหาคม 2567 เราจะไปกาญจนบุรีกัน And here's the Royal Blossom. Now we ready for service for the first month. We go to กาญจนบุรี province. แถมให้ดูอีกหน่อยนี่คือข้าวกล่องที่เราเสิร์ฟกันบน Royal Blossom นะครับ And here's the meal serving on the Royal Blossom. ถึงเวลาที่เราจะเดินทางด้วยกันแล้วนะครับกับ Royal Blossom แล้วพบกันนะครับ And now we ready to service, take you all around Thailand. Come and join me. See you on Royal Blossom. ก่อนจบกันไปครับ พี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ด้วยนะ